จะว่าไงดีอะ เอา โอเค มันเหลืออีกแค่ไม่กี่ก้าวแล้ว งั้นก็ใช้เศษไปแล้วกันนะ3 ก้าวพอดีเลย เรียบร้อย skin หมอนะครับผม รู้ไหมฮะว่า skin เนี้ย ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับชุดประจำชาติของอินเดียฮะที่ผู้หญิงเขาจะใส่กันนะครับผม ชุดมันจะประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมจำลางๆได้ว่าชุดมันเป็นแบบนี้นะครับผมนะ ก็สวยดีนะครับ แต่งชุดเลยนะครับผม เอาละ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปอะไรนิดหน่อยแล้วกัน โอเค ไปสุ่ม Death Note ไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ โอเค ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้ skin หมออันเนี่ย เข็มฉีดยามันใหญ่มาก คือแบบมันไม่ใช่เข็มอะมันเป็นดอกไม้คือมันเป็นดอก จะเรียกว่าดอกอะไรวะ เอาเป็นว่ามันเป็นดอกที่ มันเป็นดอกที่จะดูดเลือดออกมาแล้วมันเป็นสีไอ้นั่นแหละ โอเคเสร็จ แต่รู้สึกว่าเข็มฉีดยา skin นี้มันก็ใหญ่จริงๆนะมันเหมือนใบพัด <laughs> เหมือนใบพัดมากกว่าเข็มอะ โอเปร่าเหรอ ปั่นเสร็จมาจะ2เครื่องแล้วเพิ่งรู้ว่า hunter คือโอเปร่าเนี่ย นักข่าวไปไหนแล้วฉันอยู่ตรงนี้นะ โอ้ไม่นะ ถ้าช่วยถือว่าเลย phase ไหมเร่งไม่ใช่เลย phase เร่ง phase เอ้ยเสียงอะไรโอ้โหเสียงวาร์ปตกใจเสียงวาร์ป ตัวนี้เป็นตัวตีธรรมดานะตีสั้นแต่เร็วมากๆ นั่นแหละ ไปเลยเจ้าหนูเด็กซื่อบื้อ เดี๋ยวบล็อกให้ครับ โอเค ไปเดี๋ยวนี้นะโว้ย โอเค รอท้ายหมดแล้วก็รักษาตัวเองดีกว่านะฮะเอ้ยเครื่องยังปั่นไม่เสร็จนี่ เดี๋ยวนักข่าวก็ปั่นให้เสร็จเองนะ หมอข้อดีอยู่ตรงนี้แหละฮะคือแบบว่าช่วยเสร็จปุ๊บคือไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องอยู่คอยรักษาแล้วคือแบบรักษาเร็วมาก แต่มัน nerf ให้รักษาเป็นเสี้ยวแทน ตอนนี้กำลังเร่งปั่นไฟอยู่นะฮะ ใจเย็นใกล้เสร็จแล้ว โอเค รอสักครู่ ใครสักคนเจ็บใครสักคนล้มอะไรก็ได้ เครื่องเตรียมแล้ว โอ้ไอเราก็มีท่าหมอเยอะเหมือนกันนะ โอเคจุด รอด รอด yes ออกทัน เอาเป็นว่าสำหรับสกินตรรกะของหมอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะพักผ่อนครับผม บางทีก็ลืมนะว่าตัวเองจัดท่าวางตรงไหนบ้างโอเค